เก็บกู้หนูครับผม ไม่ติดครับ อันนี้ตีครับ ไม่อยู่ครับผม อันนี้ตีก็ไม่อยู่เหมือนกันครับ นี่ก็ไม่ตีครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ตัวยังใหญ่เลยครับผม สวัสดีครับผม พบกันที่ ทุ่งหญ้าร้างครับผม มาเก็บกับ หนูเหมือนเดิมครับผม จะมีผลงานหรือไม่ ก็ติดตามกันครับผม สำหรับ มิตรใหม่เพื่อนใหม่เนาะหรือว่า เอฟ ซี เก่าก็ถูกใจก็กดไลค์กด แชร์ได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับที่ท่านเข้ามาดูเนาะถ้าถูกอกถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luy daครับหนุ่มสุรินทร์เพื่อจะได้ทำงาน มีคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง กันทุกคนครับ ไป ดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือไม่ ไปเลยครับ
เชิญชา เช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  หากเอิงเอิง เอิง โจลดบปรีปรอกลือกงอกเมียยมในโจลดบปรีปรอกลือกงอกเมียยมในโจลดบในปรีพนมบอกลือสัตว์ยมนรำปวง หากกระหม่อมเนียงไตรนึงเอ้ยโอนเคลียดชายบองลือสัตว์ยมรำปวงตึกเพลงบองโอสรองเอ
เป็นไม้ทุ่งหญ้าครับผม โอ้อันนี้ไม่อยู่ครับตีไม่อยู่ครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มครับ มาแล้วครับผม ผมจัดการแป๊บหนึ่งครับ หนึ่งแต้มครับผมแต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับ โอ้โหตัวยังใหญ่ครับติดหัวค่ำครับผม อืม สองแต้มแล้วครับ แต้มที่สามมาแล้วครับ ตัวยังใหญ่เหมือนกันครับผม ตัวที่สามครับ ยอดครับ สามแต้มแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผม อืม โอ้ครับ บักเอฟเลยครับผม แต้มที่สี่ครับ นี้หลุดครับผม เนี่ยผมดักไว้นี่ครับ ตีมาอยู่นี่เลยครับผม หนูตัวใหญ่ครับ ตีไม่อยู่ สองอันเลยครับผม ฝั่งนี้ก็หลุดครับ ตีไม่อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ตีไม่อยู่อีก อันนี้ก็หลุดครับผม ตีไม่อยู่ครับ ผลงานวันนี้ครับ ตัวใหญ่ๆครับ สี่แต้มครับผม ตัวใหญ่ๆครับผม สวัสดีครับ อ่า ผลงานวันนี้ครับ สี่แต้มครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ยอดเลยครับผม ก็ต้องขอบคุณมากครับผม สำหรับ ผู้ที่เข้ามารับชมเนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่าครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก็ขอบคุณมากครับผมที่ให้กำลังใจลุยดะเสมอมาครับผม แม้ผลงานจะได้เท่านี้ด้วย น้ำหอมดาวนี่ครับ ถ้าฝนไม่ตกอาจจะติดเยอะกว่านี้ครับผม ทุ่งนี้หนูใหญ่ครับ หนูใหญ่มาก ถ้า ตอนเย็นถ้าฝนไม่ตกอาจจะติดเยอะกว่านี้ครับ ก็ตีหลุดไปหลายอันครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ